เจอไหมคนเดินเจอไหม ตากล้องเราเจอลูกปลาลูกปลา
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดเสียอะไรไหมทุกคน ทักมาเลยครับโอเควันนี้เหียซื้อไอ้น้องใหม่แล้ว ฝาชีทุกคนซึ่งไม่ใช่เอามาครอบ กับข้าวนะทุกคนวันนี้เราจะเอามาครอบปลากัด แหล่งนี้บอกเลยทุกคนทุกๆปีแบบถือน้ำเต็มนะแต่ปีนี้คือน้ำแห้งเยอะแล้วก็ฝนตก และน้ำยังไม่ติดนะแต่บังเอียดมาตำรวจดูบอกเลยว่าถ้าเราได้ปลาปีนี้ไปบอกเลยว่าสุดยอดมาทุกคนกดไลค์ตามเราชมเลยมา เรามาเจอตำรวจทุกคน บอกเลยว่า ถ้าได้นี่คือแบบ บอกเลยทุกคนถ้าได้นี่คือแบบ เฮ้ยนี่น้องอาร์มฝาชีนี่อยู่
เนี่ย
ฝาชีฝาชี
เหมือนจะ ไปที่
มันมันน้องฝาชี อุ้ยเดี๋ยวนี้น่าจะมีค้างค้างมั่งแหละมึงเห็นว่า อ๋อตรงนี้เราสังเกตได้ว่าน้ำเพิ่งติดจะมีลูกออสเราจะไม่ช้อนมา เราจะเข้าไปลึกหน่อยหน่อย เฮ้ย
อันนี้ก็ไม่มี
เฮ้ยตรงคนตรงนี้น่าจะ
ไม่มี
เดี๋ยวเราจะเข้าข้างในอีกข้างในนี้จะเป็นน่าจะเป็นปลาแบบ ค้างปีแน่นอนทุกคนถ้าเราเจอหัวนี่คือแบบ เท่จัดนะบอกเลยทุกคนมา มันเป็นแหล่งที่หลายคนรู้จักนะถ้าทุกคนอยู่กันอยู่
ดิไปทางนั้นเลย
นะ
ทางนั้นเลย
ทางไหนก็ได้นี่ตากล้อง ตากล้องเดินได้ยัง
นู่นวังใหญ่นู่น
มาเลยตากล้อง
นู่นวังใหญ่วังใหญ่
เดินดีๆตากล้องนะ เดี๋ยวตากล้องนี่ใส่ชุดมาของจริงนะ
ไม่เป็นไรใส่เกลือมาจัดเต็มวันนี้
โอ้ยของจริง
หือน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบังใหญ่เดี๋ยว
อืมจะเต็มจะเต็ม
หือ
ใจเย็นเลยตากล้องเดี๋ยวมันจะเต็ม ตากล้อง
บังเอียดว่าเขามันเป็นโคน
อย่าลงปูนเลยตากล้อง
ไม่รู้เลยที่รู้คือเรียบร้อยได้เปียก
ไม่เป็นไรตากล้องมาเลย
เดี๋ยวบังเอียดใจเย็น พื้นมัน ต้องหาพื้นที่ดีๆ
มีปลาไหมทุกคน
โอ้ย
เอ๊ะลองช้อนเล่นๆดูก็เอาไม่น่าได้นะ
เงียบไปทางไหน
เราก็ต้องสำรวจเรื่อยๆตากล้อง มึงเห็นว่าไงมีน่าจะมีตากล้อง
ไม่เป็นไรวันนี้ใส่เกลือมาจัดเต็ม
ของจริงไหม
เดี๋ยวเบียร์ไปจ้ะ
บอกเลยว่าหมายนี้เป็นหมายแบบ มีคน
ต้นโกงกลาง
ไม่ใช่
อ๋อใช่
ไม่ใช่
ใช่โกงกลาง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หมายลึกลับมากตากล้องเดินดีๆนะ
อย่าเดียวเลย มึงอย่าเดียว มึงเอียดไปปืนนี่
ได้ไหมตากล้องหัวนี้
อ๋อตัว
ตากล้องพร้อมไหม เนี่ยตากล้อง
ตากล้องคุณภาพ
แต่ไม่ใช่ภาพคุณ
อือหือ มึงเหยียดไม้ไม้ไม้ผุ
ให้ผม เป็นดีๆนะ ห้ามตกนะตากล้องนะ มันต้องใช้วิชาในการเดินด้วย
ถ้าตกเนี้ยเอาโทรศัพท์โยนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เฮ้ย ทุกคนตอนนี้เราเดินมาในดงแล้วทุกคน
เดินบนไม้ก็ เหยียบไปที่ดินปุ๊บเรียบร้อยครับครึ่งขา
ตากล้องเอาไอ้นุก่อน เอาหน้าปก เจอไหมคนเดินเจอไหม อืม บางทีก็ไม่คิดว่าน้ำจะแห้งขนาดนี้อ่ะ
โอ้ยมังเอียด
เพราะถ้าว่าฝนตกน้ำมันจะติดเยอะนะตากล้อง
ไปทางไหนน่ะ อ๋อทางนี้
เราจะได้ปลาไหมตากล้อง
ตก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 
อุ้ย
ฮะ เหมือนมีคนทำทางให้เราเลยนะ
นี่เหรอ
น้ำเอียดเนาะ มังเอียดเหมือนมีคนมาทำทางให้เราเลย
ไม่รู้มีอ๋อตากล้อง
เดี๋ยวมังเอียด
นี่น่าจะเจอข้างหน้าข้างหน้าน่าจะมีตัวนะ
ไปไม่ได้เดี๋ยว
มาดิ แต่ก็ยกขึ้นก่อน แต่กล้องเป็นไงอ่ะ
ลื่น
รอเลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โห มังเอียดก็ไปไม่รอเลย
เฮ้ยตากล้องตรงนี้น่าจะมีสักตัว
โอ้โห
ว่าตรงนี้มีกบเยอะมากเลย ตากล้องว่าน่าจะมีสักตัวไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวมีลองช้อนดูก่อน
ไหนเดี๋ยวหาที่ทางมาได้มุมแล้ว
อ่าตากล้องเราเจอแล้วนี่ ทุกคนเราเจอกระป๋องยาง กระป๋องน้ำทุกคน
ตูดเปียก
น่าจะมีนะ
กระเป๋าไม่เปียก
ตากล้องเราเจอลูกปลาลูกปลา นี่มาดู
ปลาอะไร
ลูกปลาหนึ่งตัวนี่ลูกปลาช่อน นี่จะเป็นลูกปลาช่อนนะทุกคนนู่น
น้อย ใช่อยู่
ใช่ แต่ว่าปลากัดอ่ะ
โอ้โหบางเหยียด
ทำไมตากล้อง
ทางมันทำไมมันแปลกๆแบบนี้อ่ะ
สุดยอดเลยตากล้องเดี๋ยวมันจะดู
เหยียบพื้นดีบอกไว้
เดี๋ยวมันจะช้อนอยู่ข้างในดู
ไปเลยเออ
เนี่ยไม่ช้อนหนึ่งข้างในนี้เลย
มีแน่ มีคือมีโคน
มีลูกมันนะ
ไม่มี
ไม่รู้ปลาอะไรนะแต่ว่าตากล้องนะ
ไม่น่าเอากระเป๋ามาเลย
ยังไม่เจอนะไม่เป็นไรตากล้อง มาโอ้มาจากหมดแหล่งนี้บอกเลยว่า เป็นแหล่งที่
อุ๊ยมด
เป็นแหล่งที่ตากล้องลำบาก
ใช่
แล้วก็รับ
คลิปนี้ต้องห้าสิบแล้ว
ห้าร้อยสวย
ได้ห้าร้อย
ถึงเป้งเดินหลับ
แล้วไปไหนตอนนี้ทางไหนนี่
ตากล้องขึ้นได้ไหมทางนี้
เออเออ
ได้นะ
เราเอากล้องไปอ่ะ
มา นี่ตรงนี้ เป็นแหล่งที่เขาแบบ มาดักปลาด้วยทุกคนดู มันเป็นแหล่ง ในตำนานนะทุกคน ทุกคนร้อยตากล้อง ผจญภัยก่อนตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูแหล่งตรงนี้พังตรงนี้ก็น้ำเพิ่งติดนะทุกคน แต่ว่าปลาไม่รู้จะ อะ ไม่รู้ปลามีได้ยังนะ ยังไม่มียังไม่มีเห็นกอวดนะ อือหือ อย่างเนี้ย ตากล้องพร้อมยัง
เดี๋ยวกำลังไป
ตรงนี้ก็น่าจะไม่ใช่แห้งขาด เพราะว่าตรงนี้ต้องร้อยน้ำเยอะมาก่อนเหมือนกันว่า เพราะว่าเดิมเดิมนี้น่าจะไม่
ตัวอะไรบางอย่าง
ฮะจริงเหรอ ตัวอะไรอะ ลาปาด ตากล้องว่าตรงนี้น่าจะมีปลาไหม น้ำมันเป็นสีนี้เรา
นั่นน่ะบางอย่างเกาะอยู่นั้น
ไม่เอาเราซึ่งเช็คยากมากทุกคน มาดูตากล้องมา
ไปเปื้อ
เดินมาเลย แล้วแต่ ตอนนี้เรายังไม่เจอ กับแหล่งเลยทุกคน เพราะว่าน้ำมันแห้งหมด เรา เฮ้ยโอ้ยตากล้องเราเหมือนกับเจอแต่ไม่เจอ เอาตากล้องถือมาเราไปสำรวจดูฝั่งนู้นเรา
ต้นอะไรไม่รู้นะนาง
มาเร็วมาเร็ว เอาตากล้อง
เนี่ย หาทางดีๆได้ไหมอ่ะ
ครับ มาตากล้องตามมา
เจ็บหมดแล้วนี่
เนี่ยเดินทางดีแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้ก็ลื่นล้มไอ้นี่ก็โอ้โห
โอ้นี่คิดนี่ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอแหล่งแบบนี้คน
แหล่งที่แบบ
เพราะว่าสิ่งที่เราคาดคิดไว้ มันโอ้โหทุกคนเราเจอผลไม้ป่า ซึ่งมันอาจจะกินไม่ได้
น้ำดินนี่มีแบบน้ำชุ่มฉ่ำเลย
น้ำมันแห้งใช่ใช่น้ำมันแห้ง
น้ำแห้งลงดินแบบนะ
สรุปเลยนะอย่างนี้เรามาพลาดผิดเวลา
ใช่ตากล้องก็โอ้ยลำบากมาก
เราต้องรอให้น้ำมันกลับมาก่อน เดี๋ยวไม่เป็นไรมันเป็นหมายรับรถเดือดเจอบ้างไหม โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวพาต้องมาดูตรงนี้หน่อยได้ไหม
ไปหาคนเตือนก่อน นะ
มามา
ไปทางนู้นเหรอ
หรือ เจอไหมนั่นเถอะ
ไหนคนเตือน
สรุปไม่เจอเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาใหม่ เจอไหม เงียบกริบเลยสมมตินั้น โอเคไม่เป็นไรเราค่อยมาใหม่เพราะว่า เรารอให้น้ำ น้ำเต็มก่อน น้ำแห้งนี้มันลำบากทุกคนโอเคฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจไหมทุกคน
ตุดเปียก
มาตั้งไกลไม่ได้ตัวแต่ต้องกลับเปล่าโอเคกดไลค์และ ไปกันเลยทุกคน ไม่ผ่าน